ตลาดดอกไม้ในประเทศจีนคึกคักในช่วงก่อนถึงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม เทศกาลตรุษจีนเป็นประเพณีที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวจีน พวกเขาจะกลับไปเยี่ยมครอบครัว พบปะเพื่อนฝูง และดอกไม้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ตลาดดอกไม้โต่วหนานในเมืองคุนหมิง เป็นตลาดดอกไม้สดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ที่นี่มีดอกไม้ให้เลือกหลากหลายในราคาไม่แพง ดอกไม้ที่เป็นที่นิยมยังเป็นกุหลาบ ลิลลี่ ฮอลลี่ วินเทอร์สวีท และกล้วยไม้ผีเสื้อ
能把都觉得想喜庆一下。
ผู้ซื้อบอกว่ามาซื้อดอกไม้ไปประดับบ้านปกติจะมาซื้อที่นี่ทุกปี
我们年年都过来买，然后就说是像这些。
ขณะที่อีกคนบอกว่าเพิ่งย้ายเข้าบ้านใหม่เลยมาซื้อกล้วยไม้ผีเสื้อสีเหลืองและสีม่วง
黄颜色蝴蝶兰，还有这个紫色蝴蝶兰，刚好也搬到新家，还我还买了一个这黄颜色这个，
ที่สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองและความปลอดภัย
一个是。
สำหรับผู้ค้านี่คือช่วงเวลาที่คึกคักและดีที่สุดของปี
以前一天
ผู้ค้าบอกว่าปกติจะขายกล้วยไม้ได้วันละร้อยต้นแต่ช่วงนี้ยอดขายอาจสูงถึงวันละพันต้น
可能就是一百颗左右，现在应该几百颗甚至上千颗的销量。
โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตลาดโต่วหนานมีการซื้อขายดอกไม้มากกว่าหมื่นล้านดอก ตอนนี้ตลาดเริ่มฟื้นตัวหลังมีการคลายล็อกมาตรการโควิด สิบเก้า
初步统计的话，每天的日均人流量在两万人次以上，
เจ้าหน้าที่บอกว่า ในช่วงนี้มีลูกค้าวันละ สองหมื่นคนทุกวัน
然后两千多万次每天这样的，
มียอดขายดอกไม้มากกว่ายี่สิบ ล้านดอกต่อวัน
呃，跟我们疫情疫情出现以前吧，
ปริมาณการซื้อขายฟื้นตัวขึ้นร้อยละเก้าสิบห้าเมื่อเทียบกับช่วงก่อนที่โควิด
呃，基。
สิบเก้า ระบาด ขณะที่ลูกค้าหลายคนหวังว่าดอกไม้จะนำความโชคดีมาให้ และทำให้ชีวิตของพวกเขาสวยงาม และมีสีสันในปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง